หยองจ้ะ
ยายหัวหยองจ่าจ้ะ
เอาไก่มันหลาย
เต็มหม้อพอดี พอแล้วเนาะ
อืม บอกแม่ว่ามาเฮ็ดต่อสิเฮ็ดต่อดอกว่าซั่นสิเฮ็ดต่อหรือสิกินต่อ
เลิศ
ลืมซื้อ
เป็นหยังเด้ เป็นหยัง เป็นหยังไง สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นิลุยนะคะ พี่น้อง จะเฮ็ดอิหยังขุ่นขุ่นอยู่พุ่น เฮ็ดอิหยังสองเท่านี่
เนี่ยตีสามปีหน้านี่ขาไว้ ตีหายังหูเมีย
เขาเฮ็ดแนวกินบ่
มันเป็นสิเฮ็ดเออ
เฮ็ดอิหยัง
ที่มึงที่อะไรแกงเฮ็ด
สวัสดีค่ะคุณยาย
คุณยายหัวหยองจ้ะ
คุณยายหัวหยองจ่าจ้ะ
ซีมแกงไก่แกงอันนั้นให้แม่เนี่ย ซีมแม่บอกเป็นว่าแม่
แกงเห็ด
คุณนายซิมมาแล้วเนี่ย
เบิ่งเบิ่งว่าเฮ็ดหยัง
ไหนไหนนี่แกงเห็ด โอ้ลวก
อุ้ย
โอ้ขึ้นเลย
อาหารสวรรค์แบบระดับภัตตาคาร
ใช้ฝักฝัก มาไหม
ใส่หรือเปล่า
มันได้ไปก็ได้
แม่ก็สิอาบน้ำพอดี
ไปอาบแล้วก็เฮ็ดต่อ ตื่นมาบ่ให้อาบพร้อม
ถามมาก่อนบ่
เบิ่งเบิ่งมันอันนั้นก็ มีบ่
บ่มีหรอก
แนวสิขวมไปนำทางแหล้วเนาะบ้านเนาะ
อันนี้แกงไก่จะใส่ฟักใช่ไหมแม่
บ่เป็นหยังหรอกยาย มันบ่เป็นหยัง
เดี๋ยวกันเอาเปิดน้ำใส่กับซ่าซ่า
เออเออ เออที่เป็นหมูคือ
อืมนั่งนั่ง เออล้างถุงเดียวสั่นพอ คำมันเต็มหม้อบ่ต้องใส่แล้วว่าใส่ถุงเดียวก็พอแล้วว่าไก่มันยังอยู่
ยังถุงหนึ่งอยู่
ฟักบ่
อืม
เอามาครึ่งหนึงก็ได้
หลายอยู่
หมอก็จะเคลื่อนเล็กๆบ้าง
ต้องได้แนวคนแล้ว
เออใส่เบิดสองถุงเลย เพราะว่าไก่มันหลาย
เต็มหม้อพอดี พอแล้วเนาะ
อืม หมกก็มี
หมกหน่อไม้ สูตรพิเศษ
เออเขาฮ้อนเขาฮ้อน ฮอตซี่ เมื่อคืนไปไหนต่อเมื่อคืนมาถึง
แม่เหนื่อยมาก
ใช้บริการครัวคุณหญิงต้มมาม่าค่ะ
พวกคุณหญิงต้มมาม่าเมื่อคืนนะ
พวกคุณนี้เปิดตลอด24
ลองมีใครเบิ้งเมื่อคืน
แต่ว่ากันทอด
เออเขามาสวัสด
โอ้โอ้ เป็นอะไรกันเห็นเด้อขอซื้อสูงไหมมาขอประกาศดัง
บอกแม่ว่ามาเฮ็ดต่อสิเฮ็ดต่อดอกว่าซั่นสิเฮ็ดต่อหรือสิกินต่อ
แบบ
ดูสูตร
แกงฟักนี่บ่ต้องใส่น้ำหลายพี่น้องจักหน่อยน้ำมันก็ไหลออกมาจากบักฟัก โอ้หม้อแหม
เป็นหมอทานดู
เป็นหยัง
ไม่ได้หมอไหม
ก็หมอมาเที่ยวก็หมอจั่งซี้ล่ะลูก เอาใหญ่มาบัดเมือก็แค้นเอาเมือ
ไม่หมอวัด
เดี๋ยวเรามารอ แป๊บ
ในระหว่างการรอ
พักโฆษณาบ่สักครู่หนึ่ง
ก็รู้แล้วว่า หมู่เจ้าว่า บางคนว่าบ่ค่อยมัก เห็ดมันอับมันหยัง เพิ่นซิดฟรีซมาเนี่ยเพิ่นต้มไว้แล้วเพิ่นฟรีซมา มันเห็ดน่ะมันเกิดจากราเนาะมันก็สิมีกลิ่นอยู่หน่อยๆ แต่ถ้ากินแบบว่าเก็บมาแล้วก็แกงสดๆคืออร่อยมากนะคะ มันไม่มีกลิ่นแบบนี้เลย แต่มันต้มฟีดมาก มันก็มีกินจักหน่อย ถามว่าแซ่บบ่มันก็แซ่บคือเก่า แต่สำหรับเราที่เราเคยกินแหมถ้าผู้เพิ่น บัดนี้เพิ่นก็สิบ่ว่าเพิ่นก็สิว่ามันเป็นกลิ่นของมัน เอาไปเลย ข้อยเฮ็ดท่าแล้วครับอิ่ม
เห็นไหมน้องเริ่มมีน้ำแล้ว
โอ๊ยอ๋อส่งลง เทิงแม่เทิงพ่อพี่น้องเอ้ย ตื่นแต่เช้าๆนี่แม่นหยังเดะมาเฮ็ดแนวกิน อันว่าแพรวพราวเพิ่นเฮ็ดอยู่ก็ บ่แล้ว ข้อยก็งึดอยู่ดอก ผู้เฒ่าเนาะจั่งซี้ล่ะผู้เฒ่า อุ๊ยแจ่ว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 
อืม
แจ่ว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  ข้อยก็กินแล้ว ทีมงานก็กำลัง อาบน้ำแต่งตัวนะคะ โอเคพี่น้อง ไปเจอกันงานขึ้นบ้านใหม่แพรวๆก็กำลังจะ เตรียมตัวแล้วก็จะไปนู่นเลยนะคะ แซ่บค่ะ